เข้าใจ
เรื่องความปลอดภัยด้วย
ผมก็นำเรียนนายก
โอเค
ผมเมื่อวานผมนำเรียนนายกซึ่งนายกบอกว่า ทำได้ ถ้าพี่เอาประปาเข้าให้หมู่บ้านตรงไหนที่พี่เว้นไว้ขอบตรงติดกำแพงประมาณ2 เมตรเนี่ย
บ้านได้ใช้น้ำเหมือนกัน
ได้ใช้น้ำครับพี่
แล้วตามซอยเล็กซอยน้อยที่
ก็ได้
บ้านก็คือสามารถวางท่อได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันได้หมด
ไม่ยกให้หมด
ครับผม
แต่ทางเข้ามียกทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นจบ
ผมขออนุญาตพูดนะผู้แทนท่านนายอำเภอมาร่วมฟังในวันนี้ด้วยนะครับผมได้เรียนเชิญมาครับ
ก็คือ ไม่ได้มาตรฐานภูมิภาคครับแล้วก็ท่อเมนพวกเนี้ยถ้าน้ำผมเข้าอ่ะ ไปแน่ไม่เหลือเพราะว่าอายุการใช้งาน
ทุกบ้าน
ใช่
นะผมดูแล้วสูงอยู่ต้องมีแรงดันอยู่ผมเคยเข้าลงมาพื้นที่มา
ใช่ใช่ครับ
หมู่บ้านสูงนะครับประชาชนที่อาศัยอยู่ในนี้
ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านสยามจะสื่อถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในนี้คือควรที่จะต้องเปลี่ยนท่อภายใน
เปลี่ยนท่อครับเปลี่ยนมิเตอร์ด้วย
เปลี่ยนมิเตอร์ด้วย
เพราะว่าเขาเป็นมิเตอร์ตลาด
ไม่หมายถึงว่าทางเข้าเมนครับเมนหน้าบ้าน
อย่างเดียวค่ะ
มันแรงน้ำมันแรง
ผ่านมิเตอร์ไปแล้ว ใช่
ต้องมาประชุมแทน นะครับก็กลับเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรื่องงบประมาณนะครับได้คุยหารือกับนายกแล้วว่า ถ้าทางโครงการยกเป็นสาธารณะนะครับเรายินดีจะตั้งงบประมาณนะแล้วก็ผมเป็นประธานสภา ควบคุมในเรื่องนิติบัญญัติอยู่ก็ยินดีจะสนับสนุนเรื่องของงบประมาณนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาพื้นที่ห้องประชาชน
ไอ้นี้แล้วค่ามิเตอร์หรือว่าจากปากทางเข้าไปบ้านเราอย่างเงี้ยจะต้องให้ลูกบ้านจ่ายเองไหมหรือว่า ทางเทศบาลเนี่ยมีงบตรงนี้ให้ด้วยไหมให้ทั้งหมดไหม
ร้านก็จะเดินเมนเข้าไปให้ถึงหน้าบ้าน ถึงตัวมิเตอร์นะครับจากตัวมิเตอร์เข้าไปภายในบ้านนั้นจะเป็นภาระของ แต่ละบ้าน
ลูกบ้านเอง
เป็นแบบนี้ทั้งสองเดี๋ยวนี้2,000 กว่าแล้ว
3,000ครับ3,000
เราอันนี้เราไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้วคมอย่างเดียว
ประชาคมไหมไม่ต้องแล้วใช่ไหม
คุยกันในเรื่องนี้ครับดร
ใช่ผม
เลยครับท่านประธาน
เลยเรา
ผ่านมา
เทศบาลผมได้